อาทิตย์ยามเช้า โอ้สวยงาม สุดยอด อ่า สุดยอดครับ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาสองพี่น้อง ป้ายอันนี้ถูกต้องนี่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  จะเอกกาแฟหลบมุม
เวลาหนูทำเอหนูทำตัวปั๊มหนูอะบางทีเขาก็เขียนมาหลบมุมเอยหลบหลุมหนูบอกไม่ใช่ต้องคุยแก้กะ
เออ หลบหลุมอาจจะหลุมเยอะแล้วหลบหลุมไง อ้าวตกลงตั้งตรงไหนเอามาทางนี้เออ
ไอ้กิฟมานี่
เอาไม้ค้าเสิร์ฟกาแฟแล้วครับวันนี้เจ้าของครับกาแฟ จ๊ะเอ๋ <laughs> นี่ครับ อืม มีข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวด้วย ตอนนี้อะไรมาขายเขาเนี่ยเนี่ยอันนี้ไอ้ถุงๆเนี่ย
เออชะเอมค่ะ ชะเอมค่ะ
เลอลูกชะเอม
ใช่
อือ แล้วก็บ้าบิน
ไหมคะลองลองชิม
อืม นะ
ลองชิม
เอาลองชิมเอามีให้ลองชิมอีกจะให้เราซื้อบ้าบินที่ได้เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ลองชิมค่ะ
<laughs> อืมอืม
อืมร้อน
ร้อนติดปากเลย วัดทับกระดานครับตำบลบ่อสุพรรณอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี มาถึงแล้วครับ
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้มเราควรกระยิมถึง
ไหว้พระก่อนนะคะไหว้พระทางนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาดอกกุหลาบกับธูปไปไหว้แม่พึ่งค่ะ
ใจซื่อได้ชื่อว่าไทยร้อนมาจากไหนชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามโค้งที่น้ำคุณมาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่าน ต้องการ เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไร ให้ไทยร้าวรานคนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่าน นั่นแน่ระคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุนสยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุนสยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ
ราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะแห่งวัดทับกระดานครับ ไม่ไม่ไม่ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่
เขาสร้างไว้เขาปฏิมากร
คนไทยรักชาติและศาสนา
ก็เชิญอยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะตอนนี้แบบว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็แม่ค้ารายได้ไม่ค่อยมีอะค่ะ
อ๋อรายได้ไม่ค่อยมีขายประจำอยู่ที่วัดทับกระดานเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะขายอยู่ตรงนี้
อืม ครับ
แบบว่าตอนนี้คนเงียบแล้วก็มาเที่ยวไม่ค่อยซื้อกันไม่ค่อยมีตังค์ <laughs> ไม่ค่ะ
<laughs> คนเที่ยวก็พอกันเนอะ
ไม่ ค่ะ
<laughs> คนเที่ยวก็บอกก็ไม่ค่อยมีตังค์เหมือนกันแม่ค้าก็ขายไม่ค่อยได้
ใช่
ก็ลำบากกันนิดนึงช่วงนี้
ค่ะ ตอนนี้ก็รอรอมะขามเทศกับมะม่วงนะคะ
อืม ครับขายของตาม
ถ้าออกมาก็คงจะดีหน่อย <laughs> เพราะตอนนี้มันยังเงียบเงียบเหมือนว่ามันจะสิ้นปีอะค่ะคนก็เก็บเงินกลับบ้านอะไรเงี้ยมาเที่ยวก็มาแต่ขอโชคขอลาภ
ครับ <laughs> อืม ขอโชคขอลาภนะครับ
ค่ะ
วันวันหนึ่งคนมาเที่ยวเยอะไหมครับที่นี่
ก็ถ้าเสาร์อาทิตย์เยอะนะคะ
เสาร์อาทิตย์เยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมครับ
ถ้าวันธรรมดาก็จะมาประปราย
ปะปาย
ทั้งวัน
ครับ
แต่วันนี้น่าจะเยอะเพราะใกล้หวยออก
อ๋อ <laughs> อ๋อส่วนมากมาขอหวยใช่ไหมครับ
<laughs> ก็คนเราก็นี่แหละว่างอันนี้แหละ <laughs> ใช่
<laughs> นิดมีหวังเนี่ย <laughs> หาที่ยึดเหนี่ยวนิดนึง <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได
มณฑปหลวงพ่อบวช พระเจ้าตาก้
อีกนานทุนสยามใจบุญยังยิ้มเสมอ
แวะแวะกินขนมครกกลางทาง
ขนมครกเออแล้วก็ครับกระดาน
อืมขนมครกทับกระดาน
ลองดู
แวะกินข้าวร้านเจ๊แหม่มมาแล้วสุกี้แห้ง <laughs> สุกี้แห้งมา
ไอ้
เป็นไงพี่พยักหน้าเนี่ยเป็นไงเนี่ย
อืม อร่อยครับ
<laughs>
น้ำจิ้มรสเด็ด
น้ำจิ้มรสเด็ดขายแม่ครัวน่ะ
ครับ
เจ๊แหม่มเจ๊แหม่มชวนชิม <laughs> ถ่ายแม่ครัวน่ะ <laughs> ผมมาตามรอยหม่อมถนัดแดกเฉยๆ
ครับ
วัดทับกระดาน
กระดาน
เรียบร้อยแล้วกำลังกลับกำลังกลับสองคันครับสองคันวันนี้ปิดคลิปตรงนี้ครับสวัสดีครับ